และตอนนี้เหมือนเจ้ากวางจะเริ่มหายดีพลาสเตอร์และผ้าพันแผลที่พวกเราทำการปฐมพยาบาลให้มันเบื้องต้นทำให้มันเริ่มเดินกลับมาที่ฐานทัพของเรา เฮ้ยเหมือนเจ้ากวางมันจะจำได้ว่าเราคือเพื่อน เฮ้ยไฟอ้อหัวของข้า มนุษย์คือเพื่อนไม่ มนุษย์คืออาหารไม่ ก่อนหน้านั้นไม่เกิดอะไรขึ้นทำไมข้าจำไม่ได้เฮ้ยกวางคลั่งมาอีกแล้ว
เป็นไรอ่ะ
เฮ้ยแสงไฟ แสงไฟ มนุษย์ไม่ใช่เพื่อนแต่คือศัตรู เฮ้ย ให้ตายเถอะมันเอาผ้าพันแผลออก ไม่มีมิตร ไม่มีศัตรูเจ้ากวางนั้นมันลืมสิ่งที่เราช่วยเหลือไปแล้ว กวางกลับมาโกรธอีกครั้ง
เอา ไอ้อกตัญญู
นั่นน่ะด
ความทรงจำเดิมมันกลับมาแล้วเหรอ
ิ ใช่
ขยันโกรธไปด้วย
กลายเป็นว่าในทุกๆคืนเนี่ยมันจะกลับมาล่าเราอีกแล้วแล้วก็จะไม่มาช่วยเราอีกต่อไปแต่ไม่เป็นไรทุกคนเพราะว่าในวันนี้เนี่ยพวกเรามีกระเป๋าน้องสล็อตสุดเท่ที่สามารถซื้อได้ที่ zbing FC Store แค่หิ้วกระเป๋าแล้วก็สะพายกระเป๋าอันนี้ไปเนี่ยรับรองเลยว่ากวางกลัวแน่นอน รอบๆตรงนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าเอ้ย ถ้ำเด็กอยู่ใกล้ๆเองพี่โมมาทุกคนเราช่วยเด็กคนแรกก่อนเลย
อะไร โอเค
เฮ้ยมันใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ว้าวทำไมวันนี้ถ้ำเด็กใกล้จังเอ้ย ใช่เหรอ
ฮะ
เฮ้ย
ทำไมถ้า
เฮ้ยมัน
มันมืดผิด
มันแปลกๆอ่ะ
ไม่ใกล้
ปกตินะ
เฮ้ยฉันเอ้ยไม่สามารถเข้าไปในถ้ำได้ด้วยอ่ะ
นะ
ฮะ
ว้าย
เฮ้ยมันมืดมืดเลย
เราเข้าไปข้างในดูดิ โอ้โห เข้ามาแล้วเจอบางอย่
อุ้ย
อุ้ย
าง
สายตาอะไรอ่ะ
จะดีเหรอเพื่อน
เฮ้ย
มันบอกว่าเจ้าค้างคาวตัวนี้มันตาบอดและอาวุธของมันคือเสียงกรี๊ด
โอ้โห
งั้นเราต้องคอยดูทางให้ดีๆ
เฮ้ยนี่ไง นั่นไง
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
ลัทธิใหม่
ไอ้
ลัทธิอะไรเนี่ยลัทธิอะไร
โอ้โหย ลัทธิบูชาค้างคาว
ฮะ
What
ท่านนะดิในนี้มีแร่ด้วยอ่ะเอ้ย ข้าจะไม่ยอมให้ใครมากำจัดทางค้างคาวของเราอย่างแน่นอนเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ย
นี่ไงมันกรีด
แสงสีแดงๆนี่คืออะไรอ่ะ
มันคิด
มันกรีดเปล่า
โอ้มันกรีดแล้วมันจะทำให้เราตาบอดแล้วก็เหมือนกับเราจะรู้สึกเหมือนมึนหัวไปด้วยในตัวนะทุกคนเราต้องหา
พวก
มันวิว
ที่หลบ
นายโดนเหรอ
มากอ่ะ
เมื่อกี้ฉันโดนนิดนึงอ่ะมันเหมือนจอมันมึนๆเลยล่ะ
โดน
เฮ้ย
ฉันว่าเราควรมีไอ้นี่นะไฟฉายอ่ะ
สล็อตดูดิ
เออจริง
อะไรไม่มีเลย
สัญลักษณ์มันบอกว่าถ้าเกิดส่องไฟเข้าคริสตัลมันจะสว่างขึ้นน่ะ
เฮ้
ไม่ใช่เอาไปโดนแสงอาทิตย์เหรอ
พวกแกจะต้องโดนนี่ไงฉันรู้สึกมึนหัว
อุ้ย
เฮ้ยมันบินหนีไปแล้ว
เอ้ยหูวิ่งด้วย โอเคถ้าอย่างนั้นฉันรู้ละตอนนี้สิ่งที่พวกเราต้องทำคือเราควรที่จะมีไฟฉายก่อนแล้วเอามาส่องคริสตัลเพื่อที่ให้มันสว่างไม่งั้นพวกเรามองอะไรไม่เห็นแน่ตรงเนี้ย
ใช่ ฉันเห็นด้วย
จริง
โอเค
ปะ ลุงครับพวกเราเอาเท้ากระต่ายมาแล้วครับงั้นของที่เราจะแลกตอนนี้ฉันขอแลกเป็นไฟฉายเก่าๆก่อนแล้วกันนะนี่เราจะได้เอาไว้ใช้อ่ะ ตรงนี้เนี่ยที่สนามเด็กเล่นก็จะมี ลังไม้อันนึงแบบเก่าๆหวังว่าฉันจะได้เป็นถุงใหม่นะ ลองเปิดดูซิ
ขอของดี
โอ้ยในระหว่างที่ฉันกำลังเปิดอยู่นั้น
มีอะไร
เฮ้ยฉันได้ปืน เยี่ยม ตอนนี้ไฟของพวกเรานะคะ มาถึงเลเวล 4 แล้วจ้า โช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 
อย่างรวดเร็ว
ทำการวางอาหารในครั้งนี้พวกเราจะทำกันแบบเร็วๆนะ จะเป็นอาหารที่โรยเฉพาะผงนัวเท่านั้นนะคะ ในคืนนี้เดี๋ยวเราจะออกไปบุกในถ้ำของค้างคาวอีกครั้งหนึ่งนะ
เอาวางไว้ที่บ้านวางไว้ที่บ้าน
ฉันเชื่อ
วางแล้ว
โอเค
ว่าเราจะต้องเจอศัตรูใหม่แล้วก็น่าจะมีอะไรในถ้ำแน่นอนไม่งั้นค้างคาวมันไม่ปกป้องถ้ำแบบนั้นหรอก <laughs> ถึงเวลาออกล่าแล้ว มนุษย์พวกนั้นโดนหักหลัง ฉันไม่น่าช่วยมันเลยอ่ะ ฉันทุ่มแรงกายแรงใจช่วยมันตั้งแต่ครั้งก่อน
จริง
เอารามาแล้ว โอ้โห
ส่องเหรอไหน
ไหน
ลองส่องดูดิ
ส่องไงอะ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ไงนี่
อุ้ย
เฮ้ย
ไงนี่ไง
สู้ก่อน
นี่นะ จัดการมัน
โอ้สว่างสว่าง
โอ้ย
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง พอมันสว่างปุ๊บ
แล้วมัน
เข้าไป
เหมือน
ก็จะแสบ
นู่นแล้ว
ค้างคาวมันหนีอะค้างคาวมันหนีไปที่อื่น
ตา
มันหนีมันหนีจริงมันหนีจริง
สุดยอดสุดยอด
โอ
ไม่
แจ้งทั้ง
้
เป็นพวกเดียวกับมันน่ะจุ๊บแจ้งเป็นแวมไพร์
เออ
จัดการ เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ
ฝั่งนี้ไม่รู้ เป็นไปได้ไหมว่าถ้ำนี้จะเชื่อมต่อกับอุโมงค์ที่กวางมันลงไปข้างล่างเห็นปะ ว้าว พอมันระยิบระยับเฮ้ย
เฮ้ยมันมามันมา
มันมาแล้ว
กวาง
โอ้ยอุ้ย
ไม่ใช่กวางนี่มันค้างคาว
ไม่ใช่กวาง
ค้างคาวคำราม อุ้ยหูวิง
เฮ้ยตามมันไปไหม
มันไปฝั่งนู้น
หูวิง
ตามไปไหม
นี่เขาบอกว่าค้างคาวตัวนี้เนี่ยมันมองไม่เห็นนะ ตามันบอดแต่สัญชาตญาณมันยังดีอยู่
ไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยเยอะเยอะเยอะ
ข้างในมีพวกลัทธิชุดเขียวเต็มไปหมด พวกเราจะไม่ยอมให้พวกแกมาดูหมิ่นท่านค้างคาว นี่ไม่ยอมหรอไม่ยอมอ่ะนี่สับด้วยขวานสับด้วยขวาน
นี่ก็ต้องไปค้างคืน
ฉายฉายฉาย
ส่องเลยส่องเลยส่องเลย
เฮ้ยตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นสร้างแสงสว่างก่อนสร้างแสงสว่างส่อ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 ง
ปิงอุ้ย
ข้างคาวอยู่ข้างหลังข้างคาวอยู่ข้างหลัง
จำแล้วจำแล้ว
เรียบร้อย
โอ้ยวิ่งเลย
อุ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง
อุ้ย
นี่นะ เรียบร้อย เอาอีกดอกหนึ่งไป ฮะ เดี๋ยวนะ
มันมี TNT ด้วยนะเพื่อน
นกและกวางมีแท่นพิธีกรรมอยู่ตรงกลาง ขอดูหน่อยสิ
เอ๊ะ
อ๋อเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะบูชาแพะหรือว่าเราจะบูชานก
อืม
ถ้าเกิดว่าเราบูชาแพะเนี่ยเราขอพรให้ฟ้าไม่ค่อยผ่าได้มันจะลดปริมาณฟ้าผ่า นี่ไงส่วนถ้าเราบูชานกเนี่ยเราขอพรจากนกเราจะทำการลดปริมาณน้ำฝน
อืม
เฮ้ยฉันว่าลดปริมาณน้ำฝนดีกว่าไฟเราจะได้เติมได้ง่ายๆเยี่ยม
โอเคเฮ้ยลัทธิมา
ตอนนี้ดูเหมือนว่าเทพเจ้านกจะรับรู้ในสิ่งที่เราขอ
ทุกคนทุกคนมันมีทางนี้ไปต่อได้นะเนี่ยข้างหลังเนี่ย
นี่เนี่ย
เจ้าจะได้รับสิ่งนั้นเดี๋ยวนี้
ระเบิดเลย
แล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะเราจะระเบิดถ้ำไปเลยเหรอ
แล้วเราไม่มาข้างหลังหรอมันมีข้างหลังที่มันมีทางต่อไปเหมืองอีกนะแต่มันมืดมาก
มันจะเป็นทางออกปะ
ไหนเราสามารถใช้ไฟฉายต่อได้ไหมเอ้ยแบตเตอรี่ฉันหมดอ่ะ
อะ
ฉันต้องขอ recharge สักครู่
แต่ฉันจะหิวตายแล้วเหมือนกันนะ
เฮ้ยนี่
ฉันต้องเอาไปชาร์จในแคมป์ไฟอ่ะ
เรากลับบ้านก่อนไหม
เออกลับ
โอ้
โอ้ไป
บ้านก่อน
งั้นเดี๋ยว
ก่อนไปก่อน
ว่าจะหิวตายอ่ะ
เรากลับมาสำรวจอีกทีพรุ่งนี้ดีกว่า แน่ใจนะว่าการระเบิดถ้ำนั้นจะไม่ทำให้ถ้ำนี้มันปิดลงว้าว
อุ้ยเอา
เนี่ยได้ทางออกพอดีเลย
เออ
เยี่ยม
งั้นรอบหน้าเรามาขึ้นเข้าจากข้างบน
ได้เราจะเข้าจากทางไหนก็ได้เพราะเอ้ย
เฮ้ยกวาง
กวางเกิดต่อหน้า
ขาเจ็บนะ
ถึงเวลาที่ข้าจะ
เฮ้ย
กระเพกแล้วยังนั่นเหรอ
ออกไล่ล่าแล้ว
เฮ้ย
เอาไฟไปเอาไฟแบตเตอรี่หมด ชาร์จดีเด้โอ้
แย่
เจ้านี่มันร้ายจริงๆ วันนี้คือวันที่4นะพวกเราทำการหาไม้มาใส่คบไฟของเราก่อนแล้วก็แคมป์ไฟของเราเนี่ยมันต้องเพิ่มเป็นเลเวลมากกว่านี้ถึงแม้ว่าเราจะขอพรจากเทพเจ้านกแล้วแต่ฉันคิดว่าฝนยังไงก็อาจจะมีโอกาสตกอยู่ดีนะ
ใช่
ไม้มาแล้วไม้
เหมือนเราลืมอะไรไปอย่างหรือ
น้อยลง
มาแล้ว
เปล่าเพื่อน
นิดนึง
ลืมเติมไฟ
จริง เด็กคนแรกปาบ ปาบไปไปเกตช่วยอย่างรวดเร็ว
อุ้ย
กุญแจแดงเปิด
อู้ เอาอีกเลยตัวนึงเอาไม่ใช่อันนี้มันไม่ใช่หมาไม่ใช่หมาเควส
เอส มาเลยเย้ขอบคุณที่มาช่วยผมครับเข้ามาในกระเป๋าพี่เลยน้องปับ มาครับตอนนี้เรามีน้องกวางอยู่ในบ้าน2ตัวด้วยนะเป็นตุ๊กตากวางน้อยเชื่อว่าพวกเราจะไม่เลื่อนรถเยอะอย่างแน่นอนลุยมันคนป่าลัทธิข้า ไอ้กวางมันบงการแกหรือไอ้กวางมันบงการแกหรือดูดิลัทธิของแกจะตุย
กวางมายืนดูอ่ะ
ตอนนั้นเหลืออีกคนตอนนั้นเหลืออีกคน บาปเอาไอ้นี่ตายแล้วเหรอโอ้ล้มทั้งยืนตายแบบล้มทั้งยืน เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
แพะ
ยังไม่ทันไรแพะเกิด
แพ้เข้ามา
โอ้ยทั้งแพะทั้งค้างคาวทั้งกวางมันอะไรขนาดนั้นกันล่ะเนี่ยทุกคนเติมพลังกันให้เต็มท้องนะและตอนนี้ค่ำคืนนี้แหละเราจะไปบุกถ้ำกันอีกครั้งหนึ่ง
นั่นดิ
น้องที่เราช่วยมานะคะมีทั้งน้องหมึกนะแล้วก็มีทั้งน้องไดโนนะคะช่วยมาเรียบร้อยแล้วอีก2คนเดี๋ยวรอก่อนเพราะว่าเราต้องไปกำจัดศัตรูในถ้ำกันก่อน Let's go ด้านหลังใช่ไหมที่เรายังไม่ได้ไปอ่ะ
ใช่ครับทะลุมา
ใช่ มันมืด
เซฟแปดไว้จะเปิดเป็นระยะระยะนะคะเอ้
ว้าย
ย
ๆทุกคนหลบหลังฉันฉันจัดการเอง
พวกคนป่าพวกคนป่า จัดการจัดการไอ้ลัทธินี้
เออให้แวมไพร์แทง
เฮ้ยแต่หน้ามันน่ากลัวกว่าไอ้พวกลัทธิปกตินะมันหน้าดูยิ้มอ่ะดูดิเห็นปะมันยิ้มแบบโรคจิตอ่ะ
ยิ้มกุ้มเกมเหรอ
มันใส่หน้ากากหรือเปล่า
ไม่ได้อาจใช่ว่าหน้ากากเฮ้ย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 
อุ๊ยอะไรอะ
สัญลักษณ์จากคริสตัลบอกว่าพวกลัทธิพวกนี้บูชากวาง
เฮ้ยตัวใหม่ตัวใหม่
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
ตัวใหม่
เฮ้ยตัวอะไรอะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เฮ้ยตัวนี้ตัวใหม่
บาบา
ถือขวาน
มาถือ
เลียนเหรอ
ถือขวาน
ขวานเหล็กด้วยตัวมันยังใหญ่เลย เข้าไปอีกเข้าไปอีก
เฮ้ยมีอีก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 
เฮ้ยพวกแกเข้ามาทำไม นี่เลิกบูชากวางซะแล้วมาดูบูชา
อุ้ยโอ้ยตี
เฮ้ย
ฉันแทน
ค้างคาวมา
ตีเจ็บมากตีเจ็บมาก
อุ้ย
โอ้ ระวังนะทุก
เฮ้ย
มันปล่อยขึ้นเสียง
คนระวังนะ
มันกิน
แล้ว
เฮ้ย
โอ้ no
โอ้โหค้างคาว damage มันแบบว่ากว้างไกลมากอะ
ต้องหลบหลังเสา
โอ้โห
ตีแน่จัดการพวกลัทธิที่ใช้มีดอาคมนี่คือ
หิน
ฉันมาแล้วฉันมาแล้ว
แบบ เอาตรง
เขามีปืน
โหดนะมันมากันถี่มากอะ
ฉันจะบอกว่าเมื่อกี้ไม่มีทางแยกด้วยนะอีกทางหนึ่งอะแต่เรายังไม่ได้ไปเดี๋ยวเราไปทางนี้ก่อนก็ได้เราเข้าไปสำรวจ
เฮ้ยเออ
เฮ้ย
เฮ้ยฉันเจอสัญลักษณ์อะไรแปลกๆอีกแล้วตรงนี้
อุ้ยค้างคาว
ว้าย
เตรียมตัวรับฟังบทเพลงกรีด
ค้างคาวลง
มันหนวกหูมากค่ะ
ลงมากรี๊ดแล้วก็ไป
แก้วหูฉันแทบแตกภาพนี้เนี่ยน่าจะเป็นภาพแกะสลักที่บ่งบอกถึงตอนเช้าเนี่ย ค้างคาวมันจะหลับนี่แล้วก็ขนาดเนี่ยขนาดหัวของค้างคาวคือเท่าตัวคนเลยแล้วตอนกลางคืนมันก็จะออกหากินแล้วก็คอยกรีดใส่พวกเราแบบนี้
แต่ตรงนี้ไม่มีท่อยักษ์ด้วยนะไม่รู้มันเฝ้าอะไรของมันเนี่ย
ไหนดูดิไหนดูดิ
อุ้ย
อุ้ยเอาค้างคาวเฝ้า
เฮ้ยท่อ
เตรียมตัวให้ดี
ท่อ
โอ้ยเราทำอะไรกับมันไม่ได้เลยเหรอ เฮ้ยมันบินไปแล้วมันบินไปแล้ว
อึ๊บ
นี่ไงจุดที่มันบินไปมีสัญลักษณ์เพิ่ม
อึ๊บ
นี่ไงเป็นสัญลักษณ์ของกวาง
แล้วก็มีโอ้ยมีไอ้พวกบ้านี่เพิ่มอีก
มีพวกลัทธิด้วย
โอ้ย
แวมไพร์แทงหน่อย
จัดการมันจัดการมันจัดการมัน
แวมไพร์แทงหน่อยไม่ไหวแล้ว
โอเค
ผมกับอีวาจะตุยแล้ว
อย่างไรอะ
ไปกันต่อในถ้ำยังไปต่อได้นะ
จะตุยเลย เฮ้ยเนื้อ
โอ้
เฮ้ยมีที่ให้บูชาอีกแล้ว
อีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย
อ้าวฝนตก
อันนี้เป็นแพ้อะ
ไหนขอดูสิ
อย่างนี้เหรอ
แพ้กวาง
ตอนนี้
ฝนตกในถ้ำอ่ะ
เราสามารถบูชาแพะและกวางได้อีกครั้งหนึ่ง แพะเนี่ยก็จะช่วยลดปริมาณของฟ้าผ่า เฮ้ยพรของกวางทำให้ตอนกลางวันเนี่ยยาวนานขึ้นแล้วก็ตอนกลางคืนสั้นลง เอาไงดี
เอากวางดิ
เอากวางดีกว่าเนาะ
วางดีกว่า
ขอพรจากเทพเจ้ากวางขอให้กลางคืนเนี่ยไม่ได้ยาวนานเหมือนที่พวกเราเคยเป็น
เย้
เจ้าจะได้รับพรนั้นณบัดนี้
เพื่อนฉันระเบิดถ้ำทิ้งเลยนะตรงเนี้ยเผื่อเราจะเป็นทางออกอะ
ตึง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 
ดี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  โอ้ดีนะฉันพกของมากินด้วย
ฮึบ
เฮ้ยมีทางไปต่อ
ก็ไปต่อดิครับรออะไรไฟฉายพวกเรายังเหลืออยู่เท่าไหร่ฉันเหลืออยู่ครึ่ง
โหลึกนะเนี่ย
อุ๊ยอะไรอะ
นึง
แล้วอาหารพอใช่ไหม
เฮ้ย ทำไมโซนนี้มันแดงแป๊ดเลยอะ
นั่นเด็
นั่นเด็
นั่นน่ะดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ลัทธิเต็มเลย
โหมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาอยู่หลังฉันมาอยู่หลังฉัน
นี่ เข้ามาที่นี่ได้ยังไงใครอนุญาตให้เจ้าเข้ามาไม่ต้องมีใครอนุญาตฉันก็เข้ามาได้ กวางที่พวกแกบูชาพวกเราก็เคยช่วยเหลือมาก่อนจะไม่ได้หรือนั่นค้างคาวบินโฉบไปแล้ว คอยฟังให้ดีๆข้าจะกรีดใส่หูพวกเจ้า ว้า โอ้โห ปวดหัวจะมัด
วิ่งเลยวิ่ง
มีสัญลักษณ์อยู่อีกไหม
วิ่งวิ่งวิ่ง
เฮ้ยนี่ไง
มี
พอภูเขาไฟระเบิดจะมีแพะปรากฏตัว ซึ่งแพะจะอยู่แถวโซนภูเขาไฟระเบิดเหรอโอ้โหตัวมันใหญ่มากเลยนะแพะดูดิ
อ๋อ
แวมไพร์แทงหน่อย
ใหญ่
มาดิครับมาดิ
เฮ้ยมาข้างคาวมาแล้ว
ฉันช่วยเองฉันช่วยเอง
โอ้ยค้างคาวลง
ตีแน่ รอสักครู่รอสักครู่ reload แป๊บและตี
มาไล่ผม มาไล่ผม
โอ้ย
เรียบร้อย
ไม่ทำไมมันตีพี่โม่อะพี่โม่น่าอร่อยเหรอ
โอ้ย
เฮ้ยฝั่งนี้มีฟอง
ไม่รู้
เออ
อากาศอะไรไม่รู้อ่ะอยู่ตรงเหนือท่ออ่ะเห็นปะเมื่อกี้มีใครเห็นปะ
อ๋อฟองอากาศที่กวางมันแหกปากไง
อ๋อ โอ้ยโห
โอ้ตัวใหญ่
อุ้ยอ๋อเยอะเกิน
ตัวใหญ่
โอ้โห
อุ๊ยอย่าแรงมากแรงมาก
ตัวใหญ่
ไอตัวใหญ่ไอตัวใหญ่เอ้ยพี่กิต
ตัวใหญ่
เออ
ตาย
ฉันมีชุบเอง
โอ้โห มีชุบใช่ไหมโอ้
โอ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นฝั่งนี้เดี๋ยวฉันเอง
ขอบคุณครับ
ส้มเลย
โอ้
ส้มเลย
นี่แน่เรียบร้อย
เออ
ส้มไม่ได้เปรี้ยวไม่ได้แปลว่าเปรี้ยวนะแต่เลือด
แรงมาก
เลือดส้ม
ส้มเลย
ไปต่อได้ไหมจุ๊บแจงดูข้างในหน่อย
มีพวกมันอีกเพียบเลย
ไปได้ไปได้ไปได้
เฮ้ยฝั่งนี้เป็นทางรถไฟดูสิ น่าจะเป็นทางที่เอาไว้ขนพวกแร่ในเหมืองอะโอ้ฉันคิดว่าพวกเราควรที่จะกลับก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ว้าย
เฮ้ยพวกบาบาเลียนเพียบ
โอ้ยเยอะเยอะ
ไม่ไหวแล้วฉันไปละบายลาก่อน
โอ้ยไม่ไหวแล้วผมกลับก่อนนะผมไประเบิดถ้ำนะไม่
พวกเรา
โอ้โอ้โอ้
ไหวแล้ว
นี่เด้
กลับ หลังจากเวลาผ่านไป2 ชั่วโมงพี่โมทำอาหารมาให้พวกเราได้3 อันถ้วน
ฉันกำลังมา
แต่บอกเลยว่าโรยผงนัวแบบอร่อยๆเลยนะปริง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 นี่คืออะไรเกล็ดสะท้อนแสง
ต้องกินนะ
เอาเกล็ดผงนัวสะท้อนแสง
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยครั้งเนี้ยเดี๋ยวเราหยิบอาหารปุ๊บใช่ป่ะเราขึ้นไปทางถ้ำด้านบนกันดีกว่า
เออจริงฉันว่าเราไม่ต้องผ่านตอนแรกแล้วล่ะไม่งั้นเนี่ยเราจะต้องเสียเวลาขึ้นด้านบนเลยไป
ใช่
นี่ฉันเพิ่งสังเกตเห็นอะไรบางอย่างพวกนาย ข้างหน้า
อะไร
อะไรครับ
ปากถ้ำน่ะเห็นปะมันจะมีขีด2 ขีด เนี่ยเป็นขีด 2 ขีดแบบ
ใช่
อ๋อ
ว่าเป็นสัญลักษณ์คือเลข2ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ถ้ำแรกคือเลขหนึ่ง
ไอ้ตรงนู้นน่ะเลข 3 เพื่อน
โอเคไป
นี่เลข 3อยู่ฝั่งนี้
ไปดูตรงนู้นกัน
ดูอีกถ้ำหนึ่งถ้าเป็นเลข3หมายความว่ามันเป็นจุดที่เราเอาไว้ขอพรนี่ไงเลข3จริงด้วย
มันน่าจะปกป้องกล้วยอยู่
โอ้
ลุย
ในนี้มีหิ่งห้อยนะ
เออเก็บหิ่งห้อยเพื่อเพิ่มแบตครับ
โอ้โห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 
ว้ายอันนี้ หนักอันนี้หนัก
อัน
ระยะไกล
ตัวใหญ่
นี้หนัก
ยิงหน่อย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
จริงอันนี้หนักจริง
ยิงอยู่ยิงอยู่
ทำไมพวกเราเปิดกล่องมาไม่เจอไอ้นี่เลยเนาะ
ว้าย
ไม่เจอแบบโหลไฟเลยอะ
นั่นเด็ เจอขวดเดียวเอง
วิ่งล่อไปเรื่อยๆวิ่งล่อไปเรื่อยๆจุ๊บแจง
โอ้ยเจ็บนะ
นั่นแหละยิงอยู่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 
ไอ้ เหลือตัวนึงเหลือตัวนึง
แบตฉันหมด
อุ้ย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 เกือบตายเกือบตาย
ยิงมันยิงมัน
ป้าบ อีกรอบนึงอีกรอบนึงอย่าขยับเยอะอย่าขยับเยอะ
เอ้ย
ป้าบเรียบร้อย
โอ้
โหหนักหนักจริง
ขออนุญาตใช้อันนี้ฮิวตัวเองนะคะ
เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ้โห
อุ้ยมันมากันเยอะมาก
ทำไมมันปกป้องอะไรอยู่นะมันเยอะอะ
หรือว่าข้างในจะมี ลูกค้างคาว ค้างคาวมันบอกให้ไอ้พวกนี้มันปกป้องลูกค้างคาวเปล่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยมีต่อไปอีกเหรอ
นี่ตรงนี้
สัญลักษณ์
สัญลักษณ์ของกวางโหอันนี้เหมือนแบบว่าเป็นกวางมีสี่แขนแล้วก็มีสี่ขา
เออ
ไอ้เขาน่าจะเหมือนไอ้รูปวาดมนุษย์ไง
เขากำลังจะบอกว่ากวางคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเขายึดมั่นแล้วก็เป็นพระเจ้าแน่เลยฉันคิดว่านะ
ไม่ต้องกลัวฉันมีผงนัว
<laughs> เกี่ยวอะไร ไหนดูดิ
ฉันระเบิดถ้ำแล้วนะ
ตอนนี้เราได้เจอกับสัญลักษณ์แล้วครับเป็นสัญลักษณ์ของนกฮูกนะคะที่ช่วยทำให้ลดโอกาสการเกิดฝน
เฮ้ยมีค้างคาวด้วย
แล้วก็เป็นค้างคาว <gasps> ที่ช่วยลดความหิว
อุ๊ยฉันชอบอันเนี้ยฉันไม่ค่อยอยากกิน
เอาดิ
ค้างคาวดิครับผมรออะไรอ่ะ
ข้าวมันกินแล้วความอ้วน
ฉันขอพร ท่านค้างคาว
เออ
ลดความหี
ขอให้พวกเราหิวน้อยลง
ขี้เกียจทำอาหารแล้วเนี่ย
ได้เลย นี
เฮ้ยลุยต่อไหม
่เลทความหิวของเราจะน้อยลงเยอะเลยฮะ
ไปต่อเปล่าไปต่อเปล่า โอ้ยมาแล้ว
โอ้โห
อ้าย แป๊บ้าเหรอวะ
เฮ้ย เราวิ่งวนจนมืดได้ไหมอีกไม่กี่วิเอง
โทษที นี่คืออะไรอะรือชายิมเห
นี่
ไป
รอนี่คือรือชายิมเหรอทำไมมีนักเพาะกายเยอะขนาดนี้
ลือชายิม
มืดแล้วมืดแล้วมืดแล้ว
มันคือที่ไหนวะน่ะ
พี่แจงเฉิดฉาย
ไม่ได
รอสักค้รู่รอสักครู่
เลือดมันยังไม่เยอะ
พี่กิตลากไป
มันเจ็บมากเลย
เร็วเร็วเร็ว
ยิงต่อ พี่กิตลากไป พวกเรารอดมาได้ไงเนี่ยพวกเรารอดมาได้ยังไง พวกเราโอเคไหม
โอ้โห ไม่ค่อยอ่ะ
จะพูดว่าไงดีล่ะ
ไม่ค่อยล่ะไม่มีใครเลือกเขียวเรื่องนี้ดีกว่า
เฮ้ย ด้านในมีสัญลักษณ์บางอย่าง
อุ้ย อย่าอย่า
แพะ
แพ้กับนก
vs นก
อย่า
พวกเขาสองตัวกำลัง
แล้วมี
อย่า
สู้กันและพวกมันปกป้อง
เฮ้ย
ลือชายิ้ม
ภาพวาดนี้
หรือชายยิ้ม
นี่แน่
นี่เนี่ย
รือชายิม
เลเซอร์ยิง
ฉันก็ยังชั่วหน่อยฉันรอดละ
เฮ้ยพวกเราตั้งหลักไกลๆเลยอย่าให้มันเข้าใกล้เด็ดขาดฉันว่าพวกเราควรมีกับดักไหมควรมีกับดักอ้าว
เนี่ย <laughs> ไปรับเลือดแทนอะ
เราตายไปแล้ว
เนี่ยมันมีภาพอยู่อะแมวอะ
ไม่หรือว่าค้างคาวนี้มันคือค้างคาวที่เป็นหน้าแมวฉันเห็นหน้ามันก็คล้ายๆแมวอยู่นะ
หรือมันอาจจะเป็นนกเขาแมว
เฮ้ยไม่รู้
ได้ไงนะ
มันมีกี่คนเนี่ยแถวเนี้ย
ไม่รู้เลยแต่ตอนนี้สิ่งที่รู้ก็คือ ไอ้พวกนักล่ามันเยอะเกินไปพวกเราแทบจะสู้ไม่ไหวแล้ว วันนี้พวกเราจะลงไปบุกกันอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับอาหารเต็มเปี่ยมพี่โม่ได้ข่าวว่านายมี flashlight อันใหญ่เหรอ
เนี่ยพาง
โอ้
โอ้โห
และพวกเราก็ได้ไปฟาร์มดาบไฟกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วงั้นลุยกันเลยดีกว่า เราจะไปที่ถ้ำอันบนสุดนะคะเป็นถ้ำที่4นะ
ไป
Let's go
ใช่ครับผมบนซ้ายบนซ้ายไปเลย
ลืมเอาอาหารไปนะครับคน
เฮ้ยฉันว่าเราครบแล้วนะ
เฮ้ยเปิดแล้ว
เป็นไงเฮ้ยประตูเปิดประตูเปิด ซึ่งพอระเบิดเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ถึงเวลาที่เราต้องบูชาว่าเราจะบูชากวาง ที่ เช้ายาวนานแล้วก็ตอนกลางคืนสั้นลงหรือว่าจะเป็นบูชานกที่จะไม่มีฝนเลยคิดว่านะโอกาสลดฝนเนี่ยน่าจะลดเยอะมากๆนะงั้นเอาเป็นกวางเนาะ
เช้า เออ
บูชากวางเรียบร้อยครับ จุดนี้เหมือนว่าจะเป็นจุดที่ตันแล้วนะเพื่อนๆ
เราไม่เห็นนะ
ดูดิไม่มีอะไรแล้วอะ
ลองขยาย ลองขยายแคมป์ไฟแล้วเขาลองเข้ามาอีกทีไหม
โอเคได้ปะ
โอเค
เฮ้ยเอาจริงๆนะ ตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเราเนี่ย จะปลดล็อกคริสตัลหมดแล้วแล้วก็จุดที่พี่ไม้อยู่ตรงนั้น น่าจะเป็นประตูทางออกอันสุดท้ายเลยปะ
อืม
น่าจะใช่นะ
เราออกจากถ้ำนี้กันเถอะนี่น่าจะเป็นทางออกทางสุดท้ายแล้ว
ออกเลย
พี่กิจด้านหลังไม่มีอะไรแล้วเนาะ
ไม่มีแล้ว
ปะ ถ้าอย่างนั้นออกเลยอ้าวนี่อะไรเนี่ยโอ้โห ออกสู่ความเวิร์กว้างหลุดเกมเฉย คิดว่ามันน่าจะบั๊กนะทุกคนแป้งได้ไปดูของคนอื่นมาแล้วก็เป็นเหมือนกันหมดเลยอะงั้นเราก็คงต้องรอให้เดฟเขาแก้ก่อนนะไม่รู้ว่าด้านนอกถ้ำเนี่ยจะมีอะไรหรือเปล่า ปากลับบ้านกัน ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตที่ดีมากๆเลยนะทุกคนเราได้เจอศัตรูตัวใหม่ มีลัทธิใหม่ และที่สำคัญคือ มีถ้ำให้พวกเราได้ลงไปสำรวจกันด้วย โอ้โห
อืม
ชอบชอบชอบไว้เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยมาดูกันดีกว่าว่าจะมีอะไรแปลกๆใหม่ๆให้เราตื่นตาตื่นใจกันอีกบ้าง ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบา
บุยบุ
ย
บายบาย
ย บ๊ายบาย